สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน วันนี้เราจะมาทำนายกันนะคะว่าโลกของเรานะคะจะเป็นยังไงช่วงนี้ โดยไพ่จะแบ่งออกเป็นใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม และก็ใบที่สี่ค่ะ ขอให้เพื่อนๆตั้งสมาธิในการเลือกไพ่ที่จะใช้พยากรณ์ค่ะ เพิ่งเลือกใบที่สี่แล้วกัน อุ้ยลุ้น อ่ะ มาดูคำเฉลยใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่หนึ่งอ่า เขาบอกว่าขอแค่เรามีสมาธินะคะ ในสิ่งที่ทำ อาจจะมีแบบว่าเวลาว่างบ้างในการนั่งสมาธิฝึกฝึกจิตใจอย่างนั้นนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกถึงความสงบในสิ่งต่างๆ รู้สึกถึงความสำเร็จ แล้วก็รู้สึกถึงความตั้งมั่นนะคะ อ่า มาดูคำทำนายในส่วนของใบที่สองค่ะ ใบที่สองเขาบอกว่าต้องระวังเห็นไหม อาจจะมีในเรื่องของว่าที่คุณดำเนินชีวิตอยู่หรือสิ่งที่คุณทำ เช่นถ้าเกิดว่าจะไปลงทุนอะไรก็ตามระวังโดนคนหลอกหรือคนโกงได้นะคะ หรือแม้แต่ว่าถ้าเกิดจะเล่นหุ้นก็ยังไม่ใช่จังหวะอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ แล้วก็เรื่องความลับหรืออะไรต่างๆ เราก็เป็นความลับต่อไป อย่าเผลอพูดกับใครเพราะเราเชื่อใจใครไม่ได้ประมาณนั้นนะคะ อ่า มาใบที่สามค่ะ ใบที่สามเขาบอกคุณเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่รอบคอบ สภาพแวดล้อมเนี่ย เออ นี่ ทีนี้คือถ้าถามว่าสภาพแวดล้อมคุณอาจจะเจอคนที่แบบว่าอาจจะต้องไปหาหมอ หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก็ได้ด้วยนะคะ แต่อีกเรื่องนึงก็คือคุณสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวของคุณเอง เนื่องจากคุณเป็นคนที่มีความสามารถก็ได้ค่ะ ใบสุดท้าย โอ๊ย <laughs> เพิ่งเลือกใบนี้ เขาบอกว่าต้องระวัง ระวังการผิดหวัง ระวังการอกหัก ระวังการเจ็บช้ำ เผอิญเพิ่งไม่มีแฟนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นการโดนหักหลังเรื่องอื่น <laughs> คือแปลง่ายๆนะ บางคนน่ะเราก็เชื่อใจอะไรไม่ได้นะคะ หรือแม้แต่บางเรื่องค่ะ เอ่อ ก็ให้คล้ายๆกับใบนั้นเนาะ อันนั้นคือเป็นงูใช่ไหมอ่ะ แต่อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเรารู้สึกเจ็บอะ เจ็บกับคำพูดคน เจ็บกับในเรื่องของการกระทำจากบุคคลที่สองที่สามประมาณนั้นนะคะ อ่า ดังนั้นก็คือว่าบางอย่างค่ะ อย่าให้ใจหรือให้เวลากับในบางเรื่องเกินไปประมาณนั้นนะคะ เนี่ยเขาบอกแล้วระวังมีคู่แข่ง ระวังมีคนกลางอะไรต่างๆก็ได้ด้วยนะคะ อ่า งั้นมาใบที่หนึ่งนะ นี่ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง อ่า ใบที่สาม แล้วก็ใบที่สี่ เห็นไหม นี่เรียกว่าพึ่งก็ไม่ได้ดูคำทำนายก่อนนะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ถือเป็นว่าคำทำนายแบบ เอ่อ สนุกสนุก เอ้ย แต่ถามว่าพึ่งเป็นอย่างนี้จริงไหม ก็ ก็เป็นอะ <laughs> เป็นจริงๆค่ะ แต่ว่าพึ่งอะไม่ใช่เป็นในเรื่องของการที่ว่ามีมือที่สามนะ คือบางทีพึ่งก็รู้สึกเจ็บกับในเรื่องของคำพูดคนในเรื่องของการทำงานประมาณนั้นนะคะ เออ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่นะ โอเคค่ะ ก็ถือว่าเป็นการทำนายแบบสนุกๆเนาะ ขอบพระคุณมากนะคะ ท่านไหนสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้ที่เพจดูดวงผึ้งน้อยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ